สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันนะครับใน ค่ำคืนวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ27 พฤษภาคมนะครับ อย่างที่ทราบกันว่าฟุตบอลลีกใหญ่ๆก็ปิดฤดูกาลกันไปหมดแล้วนะครับผมก็วันนี้ ฟุตบอลอาจจะไม่ได้เยอะนะครับก็ เป็นลีกเล็กๆซะส่วนใหญ่นะครับ วันนี้1คู่นะครับก็ที่ผมคัดมาฝากกันก็จะเป็นในส่วนของฟุตบอลเพย์ออฟนะครับ ลุ้นตกชั้นกับลุ้นเลื่อนชั้นระหว่าง ทีมจากลีกา2เยอรมันแล้วก็ ลีกา3เยอรมันนะครับก็จะเป็นเกมระหว่าง ไอทรัคบาวชไวนะครับเจอกับซาบุเคนนะครับ เกมนี้เป็นนัดที่2นะครับเกมนัดแรกเนี่ยทางฝั่งของบาวชไวก็ จากลีกา2นะครับบุกไปชนะมา 2-0 นะครับก็สถานการณ์ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะเพราะว่าสกอร์ นำอยู่2ลูกแล้วก็วันนี้ได้กลับมาเฝ้ารังของตัวเองด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ผลงานในภาพรวมครับของทั้งคู่อาจจะดูไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับอย่าง ซาบูเคนเนี่ย ชนะ1เกมจาก4นัดนะครับแล้วก็แพ้ถึง3เกมเลยนะครับส่วน ทางฝั่งของบาวชวายก็ไม่แปลกครับที่พวกเขาจะต้องมาหนีตายเพราะว่าผลงานปีนี้ก็ไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าเกมนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดเทียบกันนะครับ ปอนต่อปอนก็ต้องบอกว่าบาวชวายนี่ก็คือ ชื่อชั้นดีกว่านะครับ ทีมที่ เป็นทีมที่คนรู้จักกันมากกว่านะครับ สถิติในบ้านจริงๆปีนี้ถือว่าไม่ได้แย่นะคือ ถ้ามองถึงเรื่องของ การทำประตูเนี่ย ก็ยิงได้ ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะเสียเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยส่วนซาบุเคน เกมรับนะครับเสียประตูเยอะมากนะถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่จบอันดับ3ของลีกา3แต่ว่าค่าเฉลี่ยต่อ1เกมเนี่ยก็เสียประตูค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะในภาพรวมนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็ต้องบอกว่าโอเคแหละ วันนี้ก็ไม่มีทางเลือกนะครับจำเป็นต้อง เปิดเกมรุกเข้าใส่เพื่อที่จะ ทวงประตูคืนกลับมานะเพื่อที่จะกลับเข้าสู่เกมเพื่อต่อชีวิตในการลุ้นเลื่อนชั้นแต่ผมมองว่า ทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยเล่นแบบไร้ความกดดันมากกว่านะแล้วก็สกอร์นำอาจจะไม่จำเป็นต้อง เปิดหน้าแรกเหมือนกับเกมนัดแรกแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ย ก็ยังเหนือกว่านะต่อให้ จะเป็นฝ่ายตั้งรับสวนกลับอะไรเงี้ยผมมองว่า พวกเขาเองก็ถ้าเกิดจะให้ชัวร์จริงๆก็ต้องฝั่งให้เร็วที่สุดนะครับผมมองว่า ก็อาจจะเอาจริงในช่วงครึ่งแรกนะครับถ้าเกิดมีประตูเกิดขึ้นเนี่ย ไปพวกเขาขึ้นนำขึ้นมาก็ทำให้ทีมเยือนในซาบูเคนอาจจะ หมดกำลังใจก็เป็นได้นะผมเชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสที่ บอชวายจะย้ำแค่ได้1เกมนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้ก็ สกอร์อาจจะไม่ได้ขาดเหมือนเกมแรกเพราะว่าอาจจะเฉือนๆหน่อยนะอาจจะเป็น1-0 หรือไม่ก็ 2-1 นะเป็นบอชวายที่เป็นฝ่ายกำชัยไปได้นะครับผม อ่ะแล้วนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ